กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ FC ครับหลังจากที่ เหลวไหลนะครับหยุดไปหนึ่งคืนโดยไม่ได้บอกได้กล่าวเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนแรกก็นึกว่า จะมีพระใหม่ นะครับแต่ก็หาไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องเนี่ยฮะ วันนี้ มาเดินที่ งานประกวดนะครับวัดทรงเสวยนะฮะมหกรรมงานประกวดวัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีงานประกวดหลายงานนะครับ FC มีทั้งชัยนาท อะไรนะชัยโยอ่างทอง เชียงใหม่ นวนครจันทบุรีโอ้โหนะ 4-5 งานเลยนะครับ FC แต่ผมต้องมางานนี้เพราะว่าตั้งใจมาซื้อพระเขานะครับผมของ FC ท่านหนึ่งนะส่งรูปพระหลวงพ่อเงินที่บอกที่เก็บสะสมไว้ให้มาให้ผมดูนะครับอันนี้ผมก็เหมาป่าแกมาบางส่วนนะครับผมนี่ฮะ มีทั้งพิมพ์ขี้ตานะครับแล้วก็พิมพ์นิยมเนี่ยฮะอันนี้ของเก่านะที่ผมเคยลงไปแล้วนะแล้วก็มีอันนี้ของป่านะมีได้ใหม่มีเต่าด้วยนะครับมีหลวงปู่ศุขมี เนี่ยครับ พระปิดตาจุ่มรักนะครับเนี่ยถักเชือกนะครับแล้วก็นี่นะฮะ ของใหม่นะฮะเดี๋ยวนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เนี่ยของใหม่นะฮะส่วนองค์นี้ของเก่านะ FC ดูนะฮะนี่เดี๋ยวเกิดผมผิดพลาดอะไรไปเดี๋ยว FC หาผมหลอกนะเพราะว่า FC ส่วนใหญ่จะ เอาตรงๆเลยคืออยากจะได้ของใหม่นั่นแหละนะเพราะอะไรที่แบบผ่านตาไปแล้วก็คือแบบอารมณ์ไม่ค่อยอยากได้แล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ผมก็เลยเอามาเนี่ยใหม่กับเก่านะฮะที่ได้วันนี้กับมารวมของเก่าเนี่ยมาโปรโมชั่นให้ FC นะครับนะฮะอันนี้ถือว่าเหมามาในราคาไม่แรงนะครับเหมามาในราคาไม่แรงนะครับพิมพ์ขี้ตาเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับผม กับนี่ฮะบางส่วนเนี่ย ผมเอาองค์ละ 2,000 ทั้งหมดเลยนะครับองค์ละ 2,000 นะครับ FC นะครับ องค์ละ 2,000 คู่ละ 3,000 ดีไหมฮะ FC 2 องค์ 3,000 นะครับอันนี้คือว่าสวยระดับประกวดทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าผมได้มาถูกนะเอาไปโปรโมชั่น FC เลยวันนี้นะครับเอาไวเลยนะครับ FC นะฮะเพิ่งเหมามาสดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้นะครับที่วัดทรงเสวยนะครับจาก ป่าท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็น FC นี่แหละนะฮะ ผมก็ยังซื้อเรื่อยๆนะครับขอแค่มีมุมมีทางนะดูแล้วผมชอบก็นัดซื้อกันนะครับ FC เนี่ยฮะ แกอยู่นะแกอยู่สุพรรณนะครับผม นะฮะ เนี่ย มางานอ่างทองดูองค์แรกเลยครับนี่ฮะ หลวงพ่อเงินอันนี้ก็ต้องตีสามชายแหละครับ FC นี่ระดับประกวดได้เลยนะครับระดับประกวดได้เลยพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับผมตีเป็นสามชายช่างชาวบ้านแล้วกันนะผมเคยได้มา ตอนนั้นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็น กรุเจดีนะครับกุเจดีนะครับผมนี่ฮะ นี่ นะ แกบอกว่าแกซื้อ ทยอยซื้อมาเรื่อยนะทีละองค์สององค์เก็บมาประมาณ เรียกว่า 10-20 ปีนะครับบางองค์นะครับเป็นบางองค์นะฮะ ก็จำไม่ได้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าเหมาแกมาราคาไม่แรงนะครับขอบคุณป๋าด้วยนะครับที่แบ่งมาให้นะครับผมถือว่าพระที่สวยนะผมดูแล้วผมชอบทุกองค์เลยนะครับวันนี้นะฮะ อันนี้นะครับผมสามชายเหมือนกันนี่ครับ นี่ FC นะครับ องค์ละ 2,000 นะครับมีโหสุดคลาสสิกเลยนะครับ FC เนี่ยดูการหล่อนะครับผม เนี่ยอันนี้ผมตีสามชาย ช่างชาวบ้านหรือสามชาย อันนี้เลยนะฮะ กุเจดีเลยนะครับเพราะว่าเขาพิมพ์เดียวกันจากที่ผมเคยได้เลยนะครับ FC นะครับ เนี่ย เนื้อปึกทุกองค์นะครับเนื้อปึกทุกองค์นะครับแต่ว่ามีอยู่3องค์นี้นะ แกบอกได้มาจากเจ้าเดียวกันนะครับแกบอกว่าได้มาจากพระรูปหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ เนี่ยตอนงานปริวาสนะครับนี่ฮะ พิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้ ก็ต้องตีสามชายแหละนะครับองค์นี้นะครับ FC นี่ฮะ สายหลวงพ่อเงินนี่ห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้นะฮะสายหลวงพ่อเงินห้ามพลาดเลย นี่ วันนี้แบ่งปันกันราคาเบาๆเลยนะครับ FC ครับนะฮะองค์ละ 2,000 นะฮะคู่ละ 3,000 แล้วก็ชุดเนี้ยมีจานทุกองค์นะครับ FC มีจานใต้ฐานทุกองค์เลยนะที่แกได้มาเนี่ยจาก งานปริวาสนะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับคนละพิมพ์เลยนะเนี่ย3องค์นี้3พิมพ์เลยตอนแรกผมดูว่าคล้ายกันนะฮะอันนี้น่าจะ เดี๋ยวนะครับ กล้องโฟกัสไม่นั่นนะ อันนี้ก็ต้องตีสามชายนะครับสร้อยสังวานนะครับสามชายจีวรคว่ำสร้อยสังวานนะครับผมนี่ฮะ มีจานนะครับอันนี้เรื่องการจานเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจหรอกครับใครก็จานได้นะครับแต่แกบอกว่าได้มาจากพระที่งานปริวาสกรรมนะครับผม นะ พูดถึงงานปริวาสนี่ คือนึกถึงแบบเซียนพระรุ่นเก่านะเขาจะชอบแบบ เข้าไปแบบซื้อขายแลกเปลี่ยนชนแปะนะพระเครื่องวัตถุมงคล ถ้าใคร เคย เป็นพระเซียนรุ่นเก่านะ ถ้าพูดถึงงานปริวาสเนี่ยต้องนึกถึงการแบบเอาพระเอาเครื่องรางวัตถุมงคลอะไรต่างๆเนี่ยมาอวดมาโชว์กันนะครับ FC นะฮะ อันนี้คือหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายอย่างนี้ต้องตี5ชายเลยนะ5ชายสร้อยสังวานนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับมีจานด้วยนะชุดนี้มีจานทุกองค์เลยนะเนี่ยนี่ครับผม อันนี้มีจาน2จุดนะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับผม ปกติพระแบบนี้เนี่ยผมต้องเปิดองค์ละ 5,000 5,000 5,000 หมดเลยนะ FC เก่าๆคลาสสิกแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ นี่ก็ต้องตี5ชายเหมือนกันนะฮะแต่หล่อได้ไม่สวยเท่าองค์นี้นะครับเนี่ย ถือว่าน่ารักมีเสน่ห์ทุกองค์นะครับ FC เนี่ยดูจีวรนะครับจีวรจะแทงขึ้นแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ส่วนในการหล่อโบราณนี่เขาจะอาจจะมีนั่นมากนะอย่าให้เหมือนกันเป๊ะนะฮะเหมือนกันเป๊ะเดี๋ยวนะ เป็นเรื่องเลยนะถ้าเหมือนกันเป๊ะทั้งสององค์เนี่ยนะครับเนี่ยมีจานนะครับ3องค์เนี่ยมีจานนะครับ อันนี้3ชายนะครับ FC อันนี้5ชาย นะครับนะ ราคาเบาๆเลยนะครับ FC นะฮะเหมามาราคาไม่แพงนะฮะก็แบ่งปันกันไปเอาไวเลยนะครับ FC วันนี้นะครับองค์ละ 2,000 นะครับ คู่ละ 3,000 นะฮะแต่ว่าที่ผมชอบมากที่สุดในจำนวนหลวงพ่อเงินทุกองค์วันนี้คือองค์นี้นะครับที่ได้มาใหม่นะครับพิมพ์นิยมนี่ฮะ องค์นี้นี่ระดับประกวดนะครับถ้าติดรางวัลขึ้นมาอันนี้ใครไวใครได้เลยนะครับ FC นะฮะ ถ้าผมส่งเนี่ยผมว่ามีลุ้นแน่นอนนะฮะองค์นี้นะครับผมพิมพ์นิยมเนี่ย นะครับส่งประกวดเนี่ยนะครับผม เนี่ย พิมพ์นิยมอันนี้ตีพิมพ์นิยมอะไรต้องตีพิมพ์นิยม A นะครับผมเนี่ยไม่มีมือรองนะครับไม่มีมือรองนะครับ โอ้โหปึกมากนะครับ น่ารักสุดๆเลยนะครับองค์นี้นะฮะ โอ้โห ได้เลยนะฮะแต่ก็คือได้มานั่นกันนะผมก็ไม่ได้แบบเอามาอัพราคาอะไรนะครับตีแบบ เหมารวมให้ FC ไปเลยนะครับวันนี้นะฮะองค์ละ 2,000 คู่ละ 3,000 นะครับ2องค์ 3,000 นี่ก็เป็นพิมพ์นิยมที่ผมเคยบอกไปผมจำไม่ได้แล้วผมว่าจะบอกไปองค์ละ 5,000 หรือ 6,000 นะฮะองค์นี้นะครับผมนี่ฮะเนื้อเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้พิมพ์นิยมมือรองนะครับนี่ฮะมีมือรองนะครับนะฮะ วันนี้โปรโมชั่นเลยนะครับเอามารวมกันนะครับ FC ครับ นะฮะ พิมพ์นิยมมือรองนะครับ เนื้อหาปึกปักจิตจ้าทุกองค์เลยหลวงพ่อเงินวันนี้นะครับผม ปักจิตจ้าทุกองค์นะเต่าด้วยนะครับนี่ฮะ คือเห็นแล้วอดใจไม่ได้นะครับต้องซื้อเลยนะครับไม่บ่อยนะครับที่จะมาเจอแบบ คนเก็บหลวงพ่อเงินนะครับผมแล้วมาแบ่งเราในราคาที่แบบ ออกตัวได้ไวๆแบบนี้นะครับ FC ครับนะฮะ พญาเต่าเรือนนะครับผม นี่ฮะ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะฮะดูเนื้อหาสนิมขุมนี่โอ้โหนะฮะ เนื้อเขียวปัดนะครับผมสนิมก็นี่ฮะ นี่ สุดจี๊ดเลยนะสนิมขุมนะครับผมนะ ถัดไปนะครับ FC นะครับอันนี้ น่าจะเป็นสายทาง พระนครปฐมนะผมก็ลืม นะครับ FC นะเนี่ย โอ้ดูฮะเนื้อหาสนิมขุมผิวหิ้งเก่าเก็บนะกระแสโลหะแบบนี้นี่ นะสุดปึ้งจริงนะครับผมแล้วความแปลกเนี่ยคือเขาสองหน้าด้วยนะผมไม่รู้จริงๆแล้วเขามีหรือเปล่านะครับผม ตีนะพระพุทธชินราช ผมลืมนะฮะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมใช่หรือเปล่าครับ FC ครับนี่นะนี่ผมชอบตรงที่ว่าเส้นคอเนี่ย นะเขาชัดมากนะครับ FC นะผมก็ไม่เคยรู้นะไม่รู้ว่าเขาดูเกแท้กันยังไงนะครับ FC นะครับแต่อันนี้ดูจากความเก่านี่โอ้โหนะ เนื้ออย่างกับหลวงพ่อเงินบางคลานเลยนะครับผม ถ้าผิดต้องขออภัยนะผมไม่รู้ว่าพระลักษณะอย่างเงี้ยพระพุทธเนี่ยเขาก็สร้างกันเยอะนะไม่รู้ว่าใช่ไหม นะครับผมถ้าพูดผิดก็นึกว่าลืมๆกันไปแล้วกันนะครับ FC นะนึกซะว่าผมไม่ได้พูดอะไรกันนะถ้าผิดเกจินะแล้วเขาลอยยังไงผมไม่เห็นรอยนั่นเลยนะครับ FC นะครับเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะแต่เก่าเก่าแน่นะครับผมเนี่ย เขาก็น่าจะหล่อช่อนี้แต่เขาเก็บเรียบร้อยดีมากเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยมากนะครับเป็นสองหน้านะเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับเนี่ย สองหน้านะครับผม เดาๆนะฮะเดาๆผมไม่แน่ใจว่าเป็น เขาจะมีพิมพ์อย่างนี้หรือเปล่านะครับผม นะ พระ พุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนใจหอมใช่ไหม FC นะครับผม มาดูส่วนองค์นี้ของเก่านะครับ FC นะครับของเก่านะครับ หลวงปู่ทวดนะปกติเคยเปิดอยู่ 4-5 พันนะวันนี้มา 2,000 นะครับ2แถม1นะครับผม ถามว่าถ้าซื้อมาเดี่ยวๆนี่คือราคานี้ไม่ได้นะครับขาดทุนแน่นอนนะครับ FC น่าจะซื้อมา 3,000 กว่าหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ แต่เอามาโปรโมชั่นนะก็ถือว่า กำไรองค์อื่นแล้วนะครับกำไรองค์อื่นแล้วนะครับผมนี่นะ ทำกลางวันสมาธิไม่ค่อยดีนะครับ FC นะเสียง รอบข้างอะไรโอ้โห นะ จึงทำคลิปนี่ต้องมีสมาธิครับ FC นะมีสมาธินะครับถ้ามีสมาธิมีเสียงรบกวนโน่นนี่นั่นผมก็ ผ่านแบบ มันไม่ค่อยมีกระจิกกระใจจะทำนะครับ FC ครับนะฮะ ถัดมานะครับดูของใหม่นะครับ FC อันนี้เป็นพระปิดตา เนื้อผงจุ่มรักนะครับถักลวดนะครับจุ่มรักปิดทองนะครับผมนี่นะครับอันนี้ได้มาใหม่นะครับเนี่ยของป่านี่แหละนะครับขอเหมาจิ้มจิ้มรวมๆของแกมานะครับเนี่ย นี่นะครับ ถ้าผมให้ดูแบบไม่ ถนัดดูไม่อะไรเนี่ย FC ทักมานะครับผม เพราะว่า อาจจะนั่นหน่อยนะครับเสียงรบกวนนะครับให้ผมไม่ค่อยสมาธิเท่าไหร่นะครับ FC ครับนะ เนี่ยอยากจะปิดคลิปไวๆเลยนะคลิปนี้ ขออภัยจริงครับ FC ครับนะดูของใหม่นะครับ FC ครับเนี่ย ปิดตาอีกเหมือนกันนะครับผมมีจานนะครับผม ผิวหิ้งเก่าเก็บตามซอกเลยนะครับ เนี่ยจานทั้งองค์เลยนะตาไม่ขับพัดนะครับผม จานทั้งองค์เลยนะครับ นี่ ขอดูกันได้นะครับ FC นะขอรูปดูกันได้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับอันนี้ก็ดูกันคร่าวๆไปแล้วก็นี่ฮะปูซุกนี่เลี่ยมเงินเก่าๆอย่างนี้จึงต้องเปิด 4-5 พันนะครับ FC นะอันนี้เอาไปเลยองค์ละ 2,000 นะฮะคู่ละ 3,000 นะครับ เพราะว่าเหมามาเจ้าเดียวกันเลยนะครับเหมาป่าท่านนี้นะครับผม เอาไป องค์ละ2คู่ละ3นะครับ 2,000 2 องค์ 3,000 นะครับผม2 องค์ 3,000 นี่ แล้วก็นี่หลวงปู่ศุขสำริดนะครับผม อันที่แล้วผมเปิดเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ 5-6 พันนั่นแหละนะครับอันนี้เอามาลดนะฮะโปรโมชั่นนะครับผม เอาไป 2,000 นะครับ 2,000 2 องค์ 3,000 นะอันนี้เหมือนถึงองค์เดียวนะไม่ใช่แบบมา2องค์นะเอาองค์เดียวผมแบ่งให้ไม่ได้นะครับ FC นะ บอกเอาองค์เดียว1,000ได้ไหมไม่ได้นะครับ FC นะ แบ่งไม่ได้นะครับผม ก็เอาไป2องค์นะคู่อะไรก็ได้เอาไป 3,000 นะครับ FC ครับนะ แล้วก็นี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับซื้อมาแพงเลยนะครับซื้อมาแพงนะฮะ แต่ก็เขาก็บอกกันบางทีรุ่นหลังมั่งอะไรมั่งนะครับ FC หลายๆท่านนะ แต่ผมเห็นเหรียญคมเหรียญเก่าดีไงนะครับผมก็วันนั้นมีมาต่อกันนะครับ 2,000 2,500 ครับ อันนี้ผมให้ 2,000 แล้วกันนะฮะยอมแล้วนะครับผม FC นะฮะ ขาดทุนก็ต้องยอมแล้วนะครับ 2,000 นะครับองค์ละ 2,000 นะครับ องค์ละ 2,000 2 องค์ 3,000 บาทนะครับจับคู่อันไหนไปก็ได้นะครับ FC ครับนะฮะ อันนี้ดูอย่างนะสุดท้ายนะครับตะกรุดหลวงพ่อพิษผมจำไม่ได้ว่าเคยลงหรือยังนะครับดอกนี้นะครับ ธงลงรักถักเชือกนะครับถักลายตะเกียบขบฝันนะครับหลวงพ่อพิษนะฮะรักแดงแป๊ดนะครับ FC นี่รักแดงๆเลยนะครับ รักแดงๆนะครับผม อันนี้ องค์2,000 คู่ละ3ไม่ได้นะครับ FC นะฮะคู่ละ3ไม่ได้นะครับเพราะว่าขายได้เรื่อยๆแล้วขายไปแล้วคือหาไม่ได้นะครับนะ ก็ยืนพื้นไว้ที่อันนี้ดอกละ 5,000 แล้วกันนะครับ FC นะฮะ 5,000 นะครับ เอางี้แล้วกันใครซื้อตะกรุดนะเป็นตะกรุด 5,000 เนี่ยผมให้แถมพระ ในเนี้ยไป1องค์แล้วกันนะครับ FC นะถ้าปิดตะกรุดในราคา 5,000 นะครับ นี่นะครับ ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ FC นะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามันติดขัดยังไงแบบไม่ไหลลื่นผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ FC เพราะว่ามีตัดต่ออะไรเนี่ยบ่อยแหละเพราะว่ามันมีเสียงแทรกเข้ามานะครับ FC นะฮะผมก็ต้อง แบบทำไปแล้วหยุดทำหยุดๆนะครับ FC นะครับ อันนี้ใหม่ปนเก่านะครับ FC ใหม่ปนเก่านะครับ องค์ละ 2,000 คู่ละ 3,000 นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ หรือว่าแอดไลน์นะครับถ้าท่านดูด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ YouTube นะครับก็แอดไลน์ที่ลิงก์นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับที่ผมปักหมุดไว้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ